เมื่อพอละ
จักไม่ดื้อได้ยาเผือทั้งสร้อยทั้งแหวนทั้งเงินทั้งทอง มานอนใส่เงิน
เอาอาจารย์มา บัดนี้เอาไข่เอาจานนี้ เอากระตุกอาจารย์มา
กระตุกหอยอยู่
เอาเจ๊เลือกก็ได้ เลือกก็ได้ เอาไก่เอามา เอาไข่ เอาไข่ เอาใส่นี้
บอกเจ้าอยู่
แล้วเมื่อใดมันก็โทรไปถามนำ
ไข่ก็ซื้อ
ไป เรามาชวนข่อยแล้ว
ว่าไปตอนใด
เออ
ตอนเจ้าของเบี้ยวแล้ว
ของ
ไก่ก็ซื้อ
โอ้ ไว้ใช้
10 บาท
น่าดีว่า ไปฮอดปลายน่าดีเพิ่นเลย
โอ้ มันก็ได้ทำบุญ
บอกไว้แต่ไปมากินที่ไหนก็ดี
ค่าข้าวปั๊บของเพิ่น
เอาแล้วเดียวจักร้อยปกติเนี่ยสามบาท
โลสามกับห้า หก ห้า
โอ้ย คนไม่ได้ขาย
ครับ สิเรื่องเงินก็ดี เอามาเสื้อนี้โลด มาปองไว้นี้ เอามาโลดใบพันนั่นนะ ใช่นี่ ข้าวต้มขนมก็เอามาใส่แม่บาลาเนี่ย มาเสื้อนี้ไม่รู้ เออ เออ อยู่ใส่ข้าวต้มอยู่ใส่
ข้าวต้มโทรมาน่ะ เออ เสื้อ
โตเกียวบ่มีบ่
อันนี้เด้อ ขั้นเอาออกก็บ่ให้ทิ่ม อันนี้นะเด้อ จ้า กับซิ้นตัวนี้
เอามีเหรอ
ซิ้นตัวนี้ ตัวนี้เด้อ
ได้แต่เพิ่นทักไว้อยู่
กันเด้อ
เพิ่นทักไว้ตั้งหลาย
ทักไว้หลาย
ฝ้ายเสื้อแขนนะผูกแล้วนะ คันเอาออกก็บ่ให้ทิ่ม บ่ให้ย่าให้ยาย ให้กุนๆ นี่ไปในนี้ขวัญนะ บ่ให้มันหนี 32 ขวัญมันจะเต้า 92 ขวัญมันจะโฮม เก้าขวัญมันนอนนะ คันเอาไปเส้นหนึ่งมันก็เฮไปเหลือเส้น 31 อาทิตย์ไปอีกก็เหลือ 32 เอาไปก็เหลือน้อยๆ เดี๋ยวมันเฮเองเด้อ เบมือมา ตัวนี้ เออ น้องกระเบก ทางไหนกะยา เบื้องซ้ายขวัญมา เบื้องขวาขวัญเต้า
ไป ไป
โอ้
ขวัญ
สาธุ สาธุเด้อ
มา มา ยายมอน แม่ผู้สาวเจ้า
เงินหลายแต่จะยากเงิน
มาพอดีบ่เฮ้ย
สา
พ่อฝากนะครับ เอา
สาธุ อ้าว วันนี้แล้ว
ยื่นเข้าไป
ท้าวทั้งห้า บาข้านทั้งสี่ ธรณีอยู่พื้นมาค้ำสวยสู่ไตลูกเหลือสี่ยศสี่งาน กำไฟขวาเมืองคนเป็นเขตฝูงประเทศเขตล้อมตนเจ้าผู้โป่งคงอันนี้ผู้ข้าเห็น แดนอันนี้ผู้ข้าเบิ่งได้ อินอยู่ฟ้ากะย่อข้อลงเบิ่งบัดนี้แล้ว ตั้งแต่คนผู้นี้ไทยคาบบ่เหลือไทยคือบ่จงคาบล้มบ่มีมากาย ขอตายบ่มีมาสู้ ขอมือเพิ่นปั่น ขอวันเพิ่นแบ่ง ขอใส่หูไว้ล่า สายตาบ่ให้ขาด ขอเสื้อพญา ขอข้าพระเจ้าเลย ขอสิ่งล้ำหน้า ขอข้าล้ำดูเลย ขอพระพุทธเจ้า ผู้เจ้าเลยเจ้าอยู่ดีมีแฮง ผู้เบื้องซ้ายขวัญมา ผู้เบื้องขวาขวัญเต้า ผู้เจ้าเราเจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้มีฤทธิ์คือดังกาลเกต ให้มีเดชดังหูนางเฮือหนุมาน ให้มีปฏิภาณดังพระโคตมะ ให้มีวรรณะคือดังพระมหากัจจาย ให้มีบริวารหลายนางวิสาขาไปทางใต้ ให้ตกน้ำบ่อเกลือไปทางเหนือ ให้ตกน้ำบ่อแก้ว โทษเด้อ
แหวนน่ะอยู่พี้
บ่ มันละแหวนละ เพิ่นยังไม่ได้ฮอดบทแหวน
ไปหาเพิ่นกัน
คือมียาวตัวผู้เดียวมันแล้วสิ
ไปหาเพิ่นกัน
เอ้า ขวัญลูกบ่ให้เซ ขวัญผัวเมียบ่ให้ฮ้างเด้อ เอ้า
มาจ่มเด้อ
แม่ฮักนอนแปง แม่แพงนอนสม กะดีบัดนี้แล้ว ขวัญลูกบ่ให้เซ ขวัญผัวเมียบ่ให้ฮ้าง พากันสร้างให้ลูก พากันปลูกให้ขึ้น สร้างข้าวไฮ่ให้ได้ฮุ่งนา สร้างข้าวนาให้ได้ฮุ่งก้อน ขุดจอบปลูก พากันได้เฮ็ดนา สร้างกินพา พากันได้เฮ็ดไฮ่ สุดยอดคนให้ได้ สุดยอดไม้พร้อมกับปุ้งใบซ้อน พร้อมกันมีนอนซ้อน พร้อมกันนอนอุ้มสูง ตุ้มลูกตอกบ่ให้ตายเป็น ตุ้มลูกตาลบ่ให้ตายห้อย ตุ้มลูกน้อยเป็นเจ้าซอยสร้างบ้าน พ่อแม่มันนำกันคือเก่า ฮักษาขวัญเจ้า ฮักษาเจ้าเด้อ พ่อแม่นี้กูมือบ่เคยเว้า อ้าปากเว้ามีแต่เจ้าแล้วค่อยหวานจ้อยสังไลลูกร่ำรวยได้ เอาเลี้ยงลูกหญิงเต็มพาง่าย เลี้ยงลูกชายเต็มพาเข้า มีลูกสาวหลานสาวบ่ให้ดื้อให้ด้าน จาตานให้ค่อยฟัง ใหญ่เพ่งตอกบ่ให้หัก ใหญ่เพ่งหลักบ่ให้ขน บ่ให้หม่นหมองเศร้า บ่ให้ก้าวเสียสีให้เป็นเศรษฐี กระดุมพี่ปากเป็นเจ้า ความเว้าให้เป็นขุน อ้าปากเว้าต่อท้าว ท้าวก้มสิละเซออีนางอะ
อันนี้เอาเสื้อมาแม่ของอี
อ้าปากเว้าต่อท้าว ท้าวก้มหน้ามาหา อ้าปากเว้าต่อพญา พญาเอาหน้ามาใส่ เว้าต่อใบไม้กองก้านใบโลงได้ อ้าว ภาษาอังกฤษให้ตั้งใจเขียน ภาษาเขมรให้ตั้งใจใส่ ภาษาไทยให้ตั้งใจอ่าน ปากจะเป็นเจ้า ความเว้าจะเป็นขุน เฮาละเว้าต่อท้าว ท้าวก้มหน้ามาหา เว้าต่อพญา พญาก้มหน้ามาใส่ เว้าต่อใบไม้กองก้านใบโลง ให้อยู่ดีมีแฮง ยศให้แฮง แสงเฮือค่า ปัญญาเฮือคล่อง อยู่ในห้องกว้างอยู่ดี เฮืออยู่ดีมีแฮง เฮือเป็นโพธิ์สีซอยใบหน้า ลูกเต้าแควนแน่นตึงลุ่มต้องบ่ให้ติ่งเด้อ เลี้ยงลูกกกบ่ให้รอดตาพร้า เลี้ยงลูกหล้าบ่ให้รอดตาโกย เลี้ยงใหญ่แล้วสูงสวยรวย ให้เพ่งพ่อเพ่งแม่เดินมือ บ่ให้กี่มาซ้ำเดินดำ บ่ให้กี่มาพ่ายสวยพอง่าย บ่ให้กี่มาเวิร์น พอแงกเอิ้นนำคนในขานเด้อ อ้าว เฮืออยู่ดีมีแฮง ยศแฮง แสงเฮือค่า ปัญญาเฮือคล่อง อยู่ในห้องกว้าง เฮืออยู่ดีได้ เฮืออยู่ดีมีแฮง อายุลุงเฮือได้ฮอดฮ้อย อายุน้อยเฮือได้หลายปี ไม้บ่ให้สี่ ปีบ่ให้ตอง ของจังไรบ่ให้ผ่าแล้ว บาแก่นท้าว บ่าเท้าเฮืออยู่ดีเด้อ ไปทางใต้ให้มีผู้ซอยเหลือ ไปทางเหนือให้มีผู้ซอยสร้าง สองภาคล่างล่มขุมเงินขุมคำ ล่มขุมมั่นขุมยืนเด้อ เฮืออยู่ดีมีแฮงแล้ว เฒ่ามาแล้วก็สายนิ่งแฮกแล่นเข้ามาแขวน สายแน่นแล่นเข้ามาห้อยได้ เฮืออยู่ดีมีแฮง มั่นแสนปีมีแสนโสเด้อ อายุลงให้ได้ฮอดฮ้อย อายุน้อยให้ได้ฮอดพันได้ สุขีมั่นเสมอมั่นคือแก่ พากันเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ปากผู้เว้าจาตานต่อดอม เอาเงินแล่นมากอง ทองแล่นมาเกิด ประเสริฐกว่าคนทั้งเมือง สูงเลิศกว่าคนทั้งบ้าน คันขี้คร้านนั่งท่าเอาเงินเดือนละ 600 จนฮอด 2,000 เงินแก้วมาแล้ว
มันถามมันออดขาส่งเลย
ส่งให้พากันได้เมื่อรุ่น บุญให้พากันได้เมื่อหน้า ราศีพากันรุ่ง พากันรุ่งคือหน้าดอกเทิง พากันเฮิงคือหน้าดอกตาง พากันกว้างคือหน้ากองไส้ ซื่อว่าเจ็บว่าไข้นะ ในหาส่งเจ็บละไข้ ในเนื้อบ่ให้มี สีใสเริ่มเทมจันทร์สิมาคำ สีใสเริ่มเทมแก้วนุ้ยมณีได้ มาละลบตาปีน ปีนขึ้นเมืองของเก่า ลบตาปีนขึ้นโค้ง ถิ่นสถานของเขตบ่ให้เมือนำ ของคลำบ่ให้เมือต้อน โหดอนบ่อนอยู่มีแตะบ่าวอาญาญามา
อย่ามาแนะนำพิการ มันพิการ
เจ้าเฮ้ยอยู่ดี เฮ้ยอยู่ดีมีแฮง พยาธิลูกบ่ให้ห้อย พยาธิน้อยบ่ให้แฝงเด้อ สายหูบ่ให้ล้า สายตาบ่ให้ขาด หูให้ขวา ตาให้แจ้ง แยงเงาใสส่อง
เป็นนมย่าน
ตัวในห้องห้องกว้างให้อยู่ดี อ้าว เป็นหมอหลวงสร้างเว้า เป็นหมอเฒ่าสร้างเซิงสร้างจ๋า อายุลงให้
อย่าไปด่าคนเด้อ
ได้ฮอดพันได้ สุขีมั่น รักษาขวัญเฒ่า รักษาเจ้ายืนเด้อ พร้อมกันมีดอนซ้อน พร้อมกันนอนหูซุ้ม ตุ้มลูกต่ออย่าแต่แขวน ตุ้มลูกแตนอย่าแต่ห้อย ตุ้มลูกน้อยเป็นแสนซ้อนจะว่างแล้ว
เบ๊ะไม่เบ๊ะ
อ้าว เฮ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ อายุลงก็ได้น้อย อายุน้อยก็ได้หลายปีได้ ได้บ่ให้สี่ผี บ่ให้ต้องของแกง และบ่ให้พระอนุ
ไม่ได้ว่าหลายปีนะ 200 ปีไม่ตายแล้ว กินยาตาย
ขอไปแล้วคุณกับผู้เอาลูกชายนี่ไปบัดนี้ นี่อันเนี้ยไป เออ สุเจ้ากับผู้เอาเนี่ย ผู้เจ้าแล้วแล้ว
200 ปีคันไม่ตายก็กินยาตาย
สอง สาม สี่ พี่และน้อง สายไส้ลูกไม่เดียว ปีจะเข้าสะเพร่าดีเจ็บน้อย ปีจะเข้าเจ็บน้อย ซอยกันห้าม ซอยกันดึง ตกน้ำพากันงม
ผู้เอาเนี่ยให้เจ้า
ต้นพากันค้ำ สลิงค้ำพากันแก่ ขึ้นต้นไม้ดึงพื้นดอกแก่ลงเด้อ แล้วคิดต่อเงินเงินแล่นมากอง คิดต่อทองทองแล่นมาเกิด ประเสริฐกว่าคนทั้งเมือง ฮุ่งเฮิงกว่าคนทั้งบ้าน คันขี้คร้านนั่งท่า เงินเดือนละ 600 จนฮอด 2,000 เงินคำแก้วละมา ตั้งละมาแล้วเขาอยู่บ่ถอยได้ มา มา มียศให้เหลือ มีเงินเดือนให้คืนเด้อ
ขวัญได้นี่
เออ ยศให้เหลือ เงินเดือนให้คืนแล้ว อายุน้อย อายุน้อยหลายๆ ปี สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า รักษาขวัญเฒ่า รักษาเจ้ายืน เงินหมื่นอย่าขาดแคลน เงินแสนอย่าขาดบ้าน เงินล้านอย่าขาดธนาคาร
คักปะ
มันเป็นอะไรคัก
โอ้
คือละกุ้มลูกกุ้มแม่
ลูกกุ้มลูกได้นี่นะคัก เพิ่นเอาผู้นี้นะ
กุ้มแม่กุ้มน้อง
จ้า จ้า
แม่ก็มีแล้ว คักแน่
ผัวผู้นี้
นะ อันนี้แม่มันนี่
มาคักอยู่บ่นี่ คักอยู่บ่ผู้นี้นะ เบิ่งให้ดู มาคักคือผู้
อ้าว สายลูกยาสี สายผู้มียาหางเด้อ พากันสร้างให้ลูก พากันปลูกให้ขึ้น สร้างข้าวไฮ่ให้ได้หุงหนา สร้างข้าวนาให้ได้หุงก่อน ขุดจอมปลวกได้เห็นหน้า สร้างตีนผาได้เห็นไฮ่ สุดยอดคนให้ได้ สุดยอดไม้ให้คนมาสอนเด้อ พ่อแม่มันนำกันคือเก่า อาปากเว้าใจแล้วค่อยหวานจ้อย สั่งมันยืน พ่อแม่นี้กูมึงบ่ให้เว้า เจ้าแล้วค่อยหวานจ้อย สั่งอยู่ดีอยู่ดีมีแฮง ยุดแฮงแสงกาได้
เออ นั่งลง นั่งลง
พ่อแหละพ่อ
เอาเรียกไป เรียกไป
แม่บ่อยหมอน หมอน
เอาเนี่ยต่อไปได้เป็นรับคนเศร้า ไม่ก็เสียสีให้เป็นเศรษฐีกระดูกเด้อ เป็นเจ้าคนในคน คนเห็นบ่ต้องคนลงบ่เข้า ก็เป้าไปเข้า
ยาสูบซะด้วย
ไอ้ลูกกีฬานี่ก็ดี
เคยบัดนี้เศร้าจับเลย
ผมมึงไหวว่าตื่นมาตากันปานไฟ
เดี๋ยวแม่เอ็กมีอยู่
ยังไม่แล้ว ยังไม่แล้ว
ไปเพิ่นนี่
จะเป็นจะเถื่อได้วันนี้ได้
เอาผ้าได้หรือบ่พูดน่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว เงินก็ซื้อเลขเบิดเส้นไปเด้อ
ซื้อเลขฮานอย
นี่ไว้เลยเหรอวะ
เออ ถือเลขยังเอา
บ่มีอันไป
กูยืมเงินมึงนะ อันนี้เรามีเงินแล้วบอก
มาทางหาแม่แหละ
ข้อมันหล่นยัง
ขวัญไงเด้อ
แม่ยัง
งานละพ่อ
อีหลานเอ้ย เฮ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้ออีหลานเด้อ อย่าดื้อหลาย
เจมมาผูกแล้วแม่เจม
ห้ามด่าหยา
ผูกแล้ว ผูกแล้ว
เจ้าผู้แหนนะพอแล้วบ่
มาผูกแขนนะพอไว้ มาผูกแขนนะพอไว้
แล้วฟ้าผูกเลย
อ่ะแม่ ผูกแขนนะพอ
กะเด้มาทางนี้แหละ มือข้างนี้ก็มันไม่ได้พิการเด้
จับเอาเมีย